รีบหามากิน 10 อาหารบำรุงตับอ่อน หาง่ายใกล้ตัวสุดยอดมากๆเลยค่ะ หลายคนน่ะเคยถามพี่ปลาพี่ปลาตับอ่อนเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญ แล้วเราจะบำรุงตับอ่อนอย่างไรล่ะคะ วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้ค่ะ อาหารบำรุงตับอ่อน ตามพี่ปลามาเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลย ตับอ่อนเป็นอวัยวะหนึ่งที่อยู่ในระบบย่อยอาหารทำหน้าที่สร้างน้ำย่อย สร้างอินซูลิน และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แต่หากการทำงานของตับอ่อนผิดปกติไป อาจเป็นสาเหตุของโรคเบาหวานและก็ตับอักเสบได้เลยนะคะอย่านิ่งนอนใจนะ ดังนั้น วันนี้นะคะ พี่ปลาจะมาแนะนำอาหารบำรุงตับอ่อน เพื่อฟื้นฟูตับอ่อนกันค่ะ ตับอ่อนอวัยวะที่แสนจะสำคัญ แต่หลายคนยังรู้จักเขาน้อยมาก มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ ตับและตับอ่อนเป็นอวัยวะคนละส่วนกันค่ะ โดยตับอ่อนจะอยู่ภายในช่องท้องส่วนบน ใต้ตับ พาดไปทางกระเพาะอาหาร ตับอ่อนเป็นต่อมอย่างหนึ่งในร่างกายที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีรูปร่างเขาเรียกว่าคล้ายตัวลูกอ๊อดค่ะ ส่วนหน้าที่ของตับอ่อนก็มีอยู่2ประการด้วยกัน ประการแรกเป็นอวัยวะที่สร้างน้ำย่อยให้ลำไส้เล็ก ย่อยอาหารที่เรากินเข้าไป แล้วนำสารอาหารที่ได้จากการย่อยมาเปลี่ยนเป็นสารอาหารที่เหมาะกับการใช้ในส่วนต่างๆของร่างกาย ประการที่2คือการสร้างอินซูลิน เพื่อใช้ควบคุมระดับน้ำตาลค่ะ อย่างไรก็ตามพี่ปลาบอกเลยนะ หากเรามีพฤติกรรมการกินอาหารมากเกินความต้องการของร่างกาย เช่น กินอาหารน้ำตาลสูง อาหารไขมันสูงมากเกินไป ตับอ่อนก็จะทำงานหนักค่ะ อันนี้ต้องระวังมากๆนะ และอาจจะเสื่อมสภาพได้ แล้วทำให้เกิดอะไรเหรอคะ ก็เป็นสาเหตุของโรคต่างๆ เช่น โรคเบาหวาน จากการที่ร่างกายไม่สามารถจัดการกับอินซูลินได้ หรือโรคตับอักเสบ ดังนั้นเราควรเลือกกินอาหารที่มีดีต่อสุขภาพของตับอ่อน แล้วมีอะไรบ้างล่ะคะวันนี้พี่ปามาแนะนำให้แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ อาหารที่ดีมีประโยชน์กับร่างกายเราต้องหามาทาน และที่สำคัญตับอ่อนเป็นอวัยวะที่สำคัญนะคะ เกี่ยวกับโรคเบาหวานด้วย เพราะเกี่ยวข้องกับการผลิตฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการใช้น้ำตาลของร่างกาย วันนี้เรามาดูกันค่ะ แล้วปฏิบัติตามนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าดีต่อร่างกายมากๆ แล้วมีอะไรบ้าง ตามพี่ปลามาเลยค่ะ ข้อที่1ไขมันดี ไขมันดีจากอาหารก็คือพวกกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ได้จากไข่ไก่ ปลา ถั่วชนิดต่างๆ และน้ำมันจากพืช เช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันคาโนล่า รวมทั้งกรดไขมันไม่อิ่มตัว เช่น จากเมล็ดพืชต่างๆ ปลาไขมันสูง และก็กรดไขมันโอเมก้า 6 ที่มีประโยชน์ช่วยบำรุงตับ โดยสามารถหาโอเมก้า 6 ได้จากอะไรคะอะโวคาโดค่ะ น้ำมันพืชแทบทุกชนิด แต่ทั้งนี้ก็ไม่ควรกินไขมันเกินวันละ 50 กรัม เพื่อให้ร่างกายสามารถใช้พลังงานจากไขมันที่เรากินเข้าไปได้หมด ไม่เหลือค้างจนสร้างผลกระทบต่อสุขภาพของเราได้ ข้อที่ 2 น้ำเปล่า น้ำจะเข้าไปช่วยชะล้างสารพิษในร่างกาย ช่วยให้การทำงานของอวัยวะต่างๆ เป็นไปอย่างราบรื่นขึ้น ดังนั้นเราควรดื่มน้ำให้ได้ประมาณ 8 แก้วต่อวัน หรือไม่น้อยไปกว่า 1.5 ลิตรต่อวันค่ะ ข้อที่ 3 ผักกะหล่ำ ผักตระกูลกะหล่ำพี่ปลาบอกเลยว่า เช่นพวกกะหล่ำปี ดอกกะหล่ำบรอกโคลีเป็นแหล่งที่ดีของสารอาหารไฟเบอร์ แล้วก็ในกะหล่ำยังมีกลูโคซิโนเลตซึ่งมีฤทธิ์เป็นสารต้านมะเร็งที่เกิดจากสารเคมีต่างๆ แต่ก็ควรจะเลือกรับประทานผักที่ปลอดสารพิษ เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่รับเอาสารเคมีที่ตกค้างจากการปลูกเข้าสู่ร่างกาย พี่ปลาบอกเลยนะคะ ตอนนี้สารเคมีเนี่ยมีเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะรับประทานอะไร เราก็ต้องดูแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ ก่อนที่นำมาประกอบอาหาร ถึงตอนนี้เราคงทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่ามีอาหารอะไรบ้าง อย่าลืมนะคะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ว่ามีอาหารอะไรอีกที่จะทำให้ร่างกายของเราหรือตับอ่อนของเราเนี่ยแข็งแรง มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ ข้อที่ 4 ผลไม้ โดยเฉพาะผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เชอร์รี่ หรือผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูง จัดเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่ช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย หรือจะเลือกกินผลไม้น้ำตาลต่ำในปริมาณเหมาะสมก็ได้ ไม่กระทบกับการหลั่งอินซูลินของร่างกายมากจนเกิดผลเสียต่อตับอ่อนค่ะ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ การเลือกรับประทานอาหารเนี่ยสำคัญจริงๆเลยค่ะ ข้อ 5 ถั่ว ถั่วนะคะ นอกจากโปรตีนจากเนื้อสัตว์แล้ว เรายังกินโปรตีนจากพืชอย่างถั่วต่างๆ เช่น ถั่วฝักยาว ถั่วลันเตา ถั่วหวาน ถั่วแระ ถั่วเหลือง เต้าหู้ เป็นต้น ข้อ 6 เนื้อสัตว์ไม่ติดมันค่ะ โปรตีนเป็นสารอาหารที่ร่างกายจำเป็นต้องได้รับ และอาหารโปรตีนสูงก็คือเนื้อสัตว์ โดยเราควรเลือกกินเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน และพยายามเลือกกินเนื้อสัตว์ที่ใช้วิธีปรุงสุกด้วย วิธีอะไรเหรอคะ นึ่ง ต้ม หรือย่างแทนการทอดค่ะ ข้อ 7 กระเทียม พี่ปลาบอกเลยนะคะ มีการศึกษาชัดเจนเลยว่า คนที่ชอบกินกระเทียม มีความเสี่ยงโรคมะเร็งตับอ่อนลดลงถึง 54% เพราะกระเทียมมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูง ช่วยป้องกันเซลล์ตับอ่อนถูกทำลาย และก็บำรุงตับอ่อนไปในตัวด้วย อีกทั้งกระเทียมยังช่วยกระตุ้นให้ตับอ่อนสร้างอินซูลินค่ะ โอ้ยอดเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ลดปริมาณน้ำตาลในเลือด ดังนั้น พยายามเลยค่ะ กินกระเทียมสดวันละ2กลีบ หรืออย่างน้อยกินกระเทียมจากอาหารในแต่ละมื้อก็ยังดีนะคะ ช่วยร่างกายของเราได้มากเลยค่ะ ถัดมาเหรอคะ สิ่งหนึ่งต่อมาที่พี่ปลาจะแนะนำก็คือนมอัลมอนด์ค่ะ พี่ปลานมอัลมอนด์ก็มีประโยชน์ยังไงล่ะคะ มีแน่นอน การดื่มนมอัลมอนด์จะช่วยให้เราได้กรดไขมันที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าการดื่มนมวัวทั่วไปค่ะ และนอกจากนี้ยังได้สารต้านอนุมูลอิสระจากอัลมอนด์เพิ่มด้วยนะ พี่ปลาบอกเลยค่ะ แต่เลือกชนิดที่เป็นไงล่ะคะ น้ำตาลน้อยๆ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเบาหวานถามหามันจะอันตราย ถึงตอนนี้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่า อาหารที่เรียกว่าบำรุงตับอ่อนเนี่ยหาง่ายมากเลย แล้วก็เลือกทานได้หลากหลาย วันนี้เรามองดูอาหารที่เราเตรียมไว้สิคะ ว่าเราได้เตรียมอาหารที่บำรุงตับอ่อนหรือยัง ถ้ายังปรับเปลี่ยนใหม่ค่ะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ การที่เราป้องกันหรือดูแลตับอ่อนนี่มันสำคัญมากกว่าการรักษา ไม่อยากเจ็บป่วย ไม่อยากทุกข์ทรมาน ทำไมไม่ดูแลตัวเองล่ะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะว่ามีอาหารอะไรอีก ข้อที่ 9 โยเกิร์ต บอกเลยนะคะว่ามีการศึกษาพบว่าร่างกายควรได้รับโยเกิร์ตไขมันต่ำในปริมาณ 3 นะคะ 3 ถ้วยต่อวัน เพราะโยเกิร์ตเนี่ยมีปริมาณแบคทีเรียชนิดที่ดีต่อร่างกาย แต่อย่างที่บอกถ้าเราทานอาหารที่มีประโยชน์ หรือถ้าเราไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะคะ แต่ถ้ามีต้องปรึกษาแพทย์พี่ปลาย้ำเลยนะคะ การทานอาหารหรือการดูแลตัวเองต่างๆ ถ้าเรามีโรคประจำตัวต้องปรึกษาแพทย์ผู้รักษาค่ะ โยเกิร์ตมีประโยชน์ต่อร่างกายเพราะเขามีแบคทีเรียชนิดดีต่อร่างกาย ช่วยปรับสมดุลแบคทีเรียในลำไส้ ลดความเสี่ยงโรคมะเร็งตับอ่อน และมีส่วนป้องกันระบบการทำงานของลำไส้และตับอ่อนได้อีกทาง ทั้งนี้การกินเพื่อบำรุงตับอ่อนก็ควรเลือกกินโยเกิร์ตไขมันต่ำน้ำตาลน้อย อย่างพวกโยเกิร์ตรสธรรมชาติแบบ low fat จะดีต่อร่างกายมากๆเลยนะคะ ข้อถัดมาก็คือ ข้อ 10 วอลนัทค่ะ วอลนัทจัดเป็นถั่วชนิดหนึ่งที่มีกรดไขมันโอเมก้า 3 ค่อนข้างสูง และก็ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด สามารถกินเรียกว่าเป็นของว่างเพลินๆได้เลย เอาแล้วคราวนี้พี่ปลาขาหนูต้องเลี่ยงอาหารอะไรคะที่จะทำให้ตับอ่อนของเรานี่ไม่แข็งแรง มีเลยค่ะพี่ปลาบอกเลยนะคะ อาหารที่เราควรเลี่ยง นอกจากอาหารที่ควรกินเพื่อบำรุงตับอ่อนแล้ว ก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่อาจทำลายตับอ่อนดังต่อไปนี้คือ ข้อที่ 1 อาหารประเภททอดค่ะ อาหารประเภททอดนี่จะมีผลกับร่างกายของเรามากนะคะ ข้อ 2 อาหารรสจัดทั้งหวานจัดเค็มจัดและมันจัด ข้อ 3 อาหารไขมันสูงค่ะ รวมทั้งเนื้อสัตว์ติดมันและก็เนย ข้อ 4 เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ข้อ 5 อาหารที่มีน้ำตาลสูงทั้งขนมและก็เครื่องดื่มค่ะ ข้อ 6 ถ้าเราจะเลือกดื่มนมนะคะ พี่ปลาแนะนำเลยจะต้องเป็นนมไขมันต่ำหรือไม่มีไขมัน นอกจากนี้เราก็ต้องหลีกเลี่ยงการกินอาหารมื้อใหญ่จัดเต็ม เพราะการรับประทานครั้งละมากๆ อาจจะทำให้ตับอ่อนของเรานี่ทำงานหนักเกินความจำเป็น ดังนั้นพยายามกินแต่พออิ่มค่ะ หรือแบ่งกินอาหารเป็นมื้อเล็กๆ วันละ 5-6 มื้อก็ได้ พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะ การดูแลสุขภาพตับอ่อนจริงๆและไม่ยากเลย เพียงหลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูง โดยเฉพาะไขมันจากเนื้อสัตว์ และก็ลดการบริโภคน้ำตาล ไม่ให้มากเกินปริมาณที่ร่างกายนำไปใช้งาน ควบคุมน้ำหนักของตัวเองให้ไม่เกินมาตรฐาน ไม่ให้มีภาวะไขมันในเลือดสูง หรือน้ำตาลในเลือดสูง รวมไปถึงหมั่นออกกำลังกายเพื่อเพิ่มการเผาผลาญไขมันและน้ำตาลในเลือดอย่างสม่ำเสมอ เท่านี้ก็ลดความเสี่ยงในเรื่องของสุขภาพเราไปได้เยอะเลยค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
ไลค์กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ